สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN LOVE Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
ขวัญเบิ่งข่าวเธอคิดไข่ เขาคิดหลายคิดไปทัว คิดขึ้นมาเราปวดหัวเป็นดาวดาวหอนหอนแต่ล่อนยันอยู่ผู้เดียว คิดเห็นเข้าไปน้องสีไพ่วอได้เมื่อนั้นว่าบุญหลังเป็นน้องสาวของอาริยัน ขั้นเป็นเรื่องนี้เป็นความจริง ขวัญเมืองช้างเสียจากไหนบ่รู้ว่าสิทำใจได้บ่เมื่อนี้รู้สึกว่าปวดหัวเหลือเกินบุหลันกระชากไปใส่ตั้งแต่เช้าบ่เห็นหน้าเลย บุหลัน
อหย่างก็ หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแห่งนี้ เมืองสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องนึกเสียว่าเอาบุญ ลืมเข้า องค์ชายเพคะ ดูอาการซุ่มเศร้าใครตัวสั่นอยู่คนเดียว แล้วองค์หญิงผู้หลังไปใส่น้องพระองค์เจ้า เป็นสายใหม่นะนะอย่าบอกปล่อยให้องค์ชายกับก้อนไข่อยู่คนเดียวดอกเพคะ
ขอบใจเจ้ามากใส่ไหม แต่เราบอกเจ้าแล้วแม่นบอกว่าห้ามขึ้นกลับมาในวังแล้วเจ้ามาหาผู้ใดกันนะ
องค์ชายสายใหม่นี่หลังแค่เขามาหาพ่อเพชรแต่บังเอิญผ่านมาเห็นองค์ชายนี่แหละเพคะ พระองค์เจ้าค่ะ สายไหมคนนี้นะมีแต่ความจงรักภักดี จะขออาสา เอาผ้าเซ็ตโตให้ แล้วจะจัด การให้กินนะเพคะ
สายไหม ระวังให้เจ้าเนี่ยกลับไปก่อน เดี๋ยวคนเขามาเห็นเขาสิของเจ็บแล้วพี่น้องเข้าใจบ่
เป็นอย่างเพื่อนเข้าใจผิดผู้สาวอยู่หน้าห้านเดี๋ยวนี้เขาก็เข้าใจว่าม่อมฉันเนี่ยมาหลอดฉี่พระองค์เพคะ
บอกไปทั่ว
เกิน
พ่ออยู่นี่เจ้าสิบ่กลับบ่ฮะ
บอกครับ
บอกครับ
เดี๋ยวสายไหมน่ะจะดูแลอาการเจ็บเป็นไข้ขององค์ชายเป็นให้เพียงองค์ชายยกขาขึ้นมามา มา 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 โอ้โห
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะเสด็จ
อ่ะจะบอก
สายไหม หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยผู้ใด แม่พญา
เสด็จพี่ นี่มันเกิดอะไรอย่างขึ้นไหมคะ สายไหม มันเป็นอย่างแนวนี้เหรอ
ใส่ เบิดตุลาของเจ้าแล้วให้เจ้านั้นกลับไปก่อน น้องน่ะสิอยู่กับบุญไป
หม่อมฉันทูลลาเพคะ บ่ได้ดอกผู้สาวเอ้ยว่าสิมาหลอดสีตัวเขามื้อใดก็บ่ได้มื้อใดก็บ่ได้ บ่สนใจเลยว่า
บุญหลัง มันบ่ได้เป็นที่ว่าเจ้าเห็นดอก พี่น่ะบ่สบายสายใหม่ก็เลยเข้ามาเห็นพี่ ว่าแต่เจ้า มาแต่ใส่บุญหลังนะ
บุหลันไปเดินเล่นมานะเพคะเสด็จพี่ แล้วเสด็จพี่บ่สบายดีขึ้นยังล่ะเพคะ
ดีบุญหลัง
เสด็จพี่เพคะ น้องนี่หักอายบ่มีสิ่งสิปูนปาน หากผู้ใดบ่มีท่อพี่พระองค์อ้วนอาย อีกบ่นานลูกของเฮาก็สิออกมาลืมตาเบิ่งโลกแล้ว เสด็จพี่ถ้าลูกของเฮาขาดพ่อหรือแม่ไปสักคนหนึ่ง ลูกของเฮาก็สิกลายเป็นกำพร้า เสด็จพี่อย่ารังเกียจบุหลันกับลูกเลยนะเพคะ
บุญหลัง เป็นอย่างเจ้าคือเว้าแบบนี้ พี่น่ะบ่เคยรังเกียจเจ้าแม้แต่นิดเดียว พี่น่ะรอคอยเวลาที่ลูกของเขาสิออกมา เจ้าห้ามเว้าแบบนี้นะบุญหลัง
ผัวนางเอ๋ย มันหากถึงเวลาแล้ว ความจริงนี้สิเว้า ต่อ
เจ้ามีความจริงสิ่งใดกันบุญหลัง
บ่ปิดบังอีกแล้วดีให้ก็สร้างมัน บุหลันเลือกบ่ได้ ระหว่างพี่กับผัว
โอ้มาเว่าไปทัวแต่นอกบาดทัว
หัวสมองกำลังหมุน วุ่นวายจนสุดกัน
บุญหลัง เป็นเจ้าเว้าเรื่องอะไรกันนะ พี่เนี่ยสับสนไปเบิดแล้วบุญหลัง
เสด็จพี่ไปคะ เสด็จพี่ตั้งใจฟังบุหลันดีๆนะเพคะ อาลายันคืออาย ของบุหลันมี พี่
บุญหลัง
นี่เมืองมาวาสิขา คนเมืองนั้นในเอาตา ได้ลงกลคำให้ เสด็จพี่มาตัว ว่าองค์ชายคำแสน น้องเลยเอาเป็นผัวโส
บุหลัง
เสด็จพี่
สิ่งที่เจ้าว่าออกมา มันบ่แม่นความจริงแม่นบ่บุหลัง
เสด็จพี่
เจ้าละเว้าเลียนแม่นบ่บุหลัง เจ้าบ่แม่นน้องสาวของอะไรยันแม่นบ่บุหลัง
เสด็จพี่ เสด็จพี่ เรื่องที่ผู้หลันบอกมา เป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ พี่อะไรยังคืออายของผู้หลันเองนะคะเสด็จพี่
ถอนหายใจ ตะลึงเกิน เธอเอาอย่าง ออกมา ว่า ใส่ว่าเป็นสาวชาวป่า อะไรยันเธอบอกพี่เสียลูกแม่ดังกัน เดโน ข้า พูดจากแต่มือนั้น คงบอกเกิดปัญหา อะไรยังคือกบฏพี่บ่เอา หนอมันไว้
ตัดสินใจดีแล้ว สิขอ เป็นคนสู้ มือถือมี มือถือมี สิแทงหู
เอาเลยบุญ
เสด็จพี่
ข้าเจ้าคิดว่า เจ้าขาพูด ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิจบลง
เสด็จพี่
พี่ยอมตายโดยฝีมือของเจ้าบุญ
เสด็จพี่อย่าถามบุรุษนะไหมคะ
ขาไปเลยบุญ
เสด็จพี่อย่าถามบุรุษนะไหมคะ
แทงไปเลยบุญเอาเลยบุญ
เสด็จพี่ แต่ ฉันทำบ่ได้ กอดผัวไว้ แล้วกล่าวว่า พี่เอ๋
เจ้ากับพ่อขาพี่ดอกบุญ
เสด็จพี่ บุหลันขาพี่มันลงไปค่ะ บุหลันขาเสด็จพี่มาได้ไหมคะ เสด็จพี่ นี่มีดนะคะ เสด็จพี่ ขาบุหลันได้ไหมคะ เสด็จพี่เทียงบุหลันกับลูกเลยไหมคะเทียงบุหลันกับลูกเลยไหมคะ
พี่บอกคิดเลย ว่าคำเดินน้องสีไทยว่าในมือนั้น มันจะเป็นความจริง แต่พี่ก็บอกให้เราเปรียบเจ้าแบบนี้เลยบุญ เสียมีทางกับลูกเพียนว่าให้ดอกบุญ
เสด็จพี่
เพียนว่าให้ดอกบุญ บ่ได้ บ่ได้เป็นน้องสาวของไอ้อะไร บ่ได้เป็นน้องสาวของไอ้กบฏเลยบุญ
เฮ้ย ไอ้กบฏกันแท้กับบดูคือกันเว้ย นี่ละองค์ชัยอะไรยันกูโบยอมแพ้ บุหลัน เป็นอย่างน้องคือว่าขาบักวันเมื่อกี้ มีตั้งแต่น้ำตา ให้สะอึกสะอื้น มึงรอสายอยู่อย่างกูหลันนะหยิบมีดขึ้นมา แล้วก็แทงคอมันตัวนี้
เสด็จพี่ บุหลันเห็นบ่ได้ไหมคะเสด็จพี่ บุหลันข้าพี่ขวัญเมืองบ่ลงไปค่ะ
บุหลัน ในที่สุด มึงก็หักหลังกูอีกจนได้ มึงบ่น่าเลย มึงบ่น่าเกิดมาเป็นน้องสาวของกูเลยน้องสัว
เสด็จพี่
ไอ้ เราจะคิดว่า องค์ไส้ตัวสัวของเจ้า มันตายไปแล้วแต่มันยังอยู่
กูบ่ตายยังไงเว้ย
นึกว่าพวกเจ้าสิเป็นลูกผู้ชายพอแต่มันบ่แม่นเลย พวกเจ้า ใส่น้องสาวของเจ้ามาแก้ตัวแทนพวกเจ้า ก็เป็นได้แค่ไอ้นาตัวนี้เท่านั้น
เฮ้ย เหยียบคอมันลงมาดิ
เสด็จพี่
หยุด เฮ้ย อยากเอ้ย เป็นจังไงวะ บอกคนเมืองคนเอง มันสิมีบักอะไรมาคุ้มกะลาหัวมึงได้วะ
เราบอกกลัวพวกเจ้าเลย ไอ้พวกหมาโม่
เฮ้ย แพ้ในกายเจ็บปวดแล้วถือมีดดาบฟัน มันก็ยังรักษาหาย แต่หัวใจมันยังเปื้อนเว้ย บุหลัน ไอ้เมื่อมึงมาทำตามคำสั่งของกู เมื่อนี้
เสด็จพี่
เป็นมือตายของพวกมึง
พี่อายัน
ไอ้เมื่ มึงสองคนหักกันหลายมันบอกฮะ ในเมื่อมึงสองคนหักกันหลาย มึงก็ตายไปพร้อมกันซะเว้ย เริ่มไปเว้ย ตายพร้อมลูกในท้อง ที่มันเป็นสายเลือดของศัตรูเว้ยทหาร จัดการเลยเฮ้ย
มึงอยู่ตรงนี้ บักองค์ใช่อะไรยัน บักองค์ใช่ที่บัดศพ ข้างแล้วข้างเล่า มึงจองร่างจองผ่านบ้านมึงกูตลอดเวลา นิสัยสนานของมึงเหมือนพอมึงบ่มี
เอ้ย
มึงปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้
เขาหาผมมันยังจะออกพันเขามา คนทำมายับยับ กษัตริย์เขาใกล้สิตาย
ปากดีนะ โอ้หังมาก
เอ้ยเขาก็ว่าเท่าตั้งแต่กษัตริย์เว้ย อำมาตย์ผู้ที่ตามก็ยังเท่านะเว้ย
เต่าอีหลีเต่าอีหลี
โหปากเดี๋ยวนี้
เออเต่าอีหลี
บักอาอะไรยังหัวแห้งก็มัว คือว่าคักว่าเนี่ยแท้ว่าทั้งนี่เท่านะเฮ้อ คำกระเท่าสองคำกระเท่าก็มันกระเท่าแล้วมันเกิดโดนนะ จัดการมาเลยเสด็จพี่
มึงปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้
ผมบ่ปล่อยเว้ย
นี่จะเปลี่ยนดีกัน
เอ้ยสูงมามือนี่ก็ดีกันละเว้ย มือนี่ เป็นมือตายของพวกมึงเว้ยทหารเฮ้ยหัวสัตว์
จับกันยันดูดิ
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ เดี๋ยวลงมือเอง มันเปิดทหาร
มึงยกซอยกูเนี่ยสูงกูต้องไปยาแล้วมันมาหน่อยก็เอาดอกแม่
กูย่างนำมาเบิดขึ้นแล้วว่าพากูเฮ็ดหยังด่าแต่คนจะนี่เอามันเนี่ย
เบิ่งดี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 
เอาเลยบอกไปยัง
มึงทำได้ดีมาก
บักอาจ
ไม่หยัง
มึงเป็นลูกน้องกูดิ
บอกเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องเว้ย เมื่อนี้กูรีโตนผู้เฒ่าผู้เฒ่ามากหน่อย เอาเลย
เอาไป
เอาไป
โอ้ยกูเปลี่ยนสี
เอาพี่ลี่ มึงดาบได้ไหม
พ่อเมียเอาไปก่อน
เรียกดาบออกมา เอาอะไรยัง มึงมันสัวสับมา
ดาบ ดาบกูไปความ
มึงมันเลวทราม มึงมันสมควรตาย เฮ้ยกูสิตัดคอมึงเอาเลย
อยากตาบักใหญ่ผมเลยคนนี้ เมื่อ มึงนี่ไปไหนเลย มาช่วยกู อย่าเผาลงไป ทำไม มันซอยกูกันดีมันดีฝ่ายคว้ากูเลยเนี่ย
โอ้ย สิตายกันยังบอกว่ามวนอยู่เนาะ
เมือง
เออ
ซอยกูเนี่ยครับผม
เออว่าจังสั่นเลย ขอถวายบังคมองค์เหนือหัวเจ้าเหนือหัวเจ้ากระหม่อมจอมขวัญ
มาบอกกันไปเลย
ถือไว้แค่หยังดาบปาดข้อมันแน
โอ้
่
ย
กูสิตัดคอมัน
บอกให้มันสวยกู
มึงตายแท้กูนี่
พระองค์พระยา ที่บอกข้าหม่อมฉันก็เพียงข้าพระองค์
ปากดีนะ
หม่อมฉันมันได้เงินดิจิตอลน้ำมูอยู่
โอ้ย มึงเป็นบ้านอนจี ก็ทำนี่ผู้ใดได้จ้าคนเงินซิลิคอนนั่นน่ะ
อุ้ยมันบอกที่ได้อยู่นะมันประกาศแล้วมันที่ได้อยู่
ที่ได้กระซ้ำแล้วมันว่าท่านไหนก็ว่าท่านไหนก็นะ เขาได้ชนะอะไรละพันอะไรละพัน มึงได้มันไปคาหน้าอะไรละพัน
ข่อยบ่มีหน้าเจ้าได้หรอบ่
กูก็บ่ได้กูมีหน้ากูมีแต่เมตตา
มึงตายแท้ โอ้ มันฟ้า ฟ้า
เกิดมันหาความที่บ้าน ก็ต้องการ ฟาดกับผลเดี๋ยวนี้กูก็ต้องการเลย มึงก็เอิ้นหาตะเวนก็ตะเวนเอ้ยคนไหนจะขึ้นมุกกูเมียแต่ว่า
เจ้าเป้าเจ้าเป้า
ที่ขึ้นแล้วนี่นะ
ลงไปสักคนตะเวนลงไป
เออ
ถ้าเปล่าขึ้นมามันจะเห็นความแรงความเดาของหมอลำ ที่เทียบมาหน่อยมันจะใต้แห่งคือจังหมอหนึ่งเนี่ย โอ้ยเล่นตัวโบนกันว่าบักภาคแรกว่าท่านของมาได้กูจะ กันนี้ไปนอน บักขนานออกมาเล่นที่สองต่อกันเป็นเพียงไรก็เสีย เฮ้ยมันมาเป็นแต่ตั้งแต่ที่เล่นตัวโกงสิคนเล่นสิตั้งกูเนาะ
หัวหน้าเนี่ยมึง
ใครเล่นแต่ถ้าไอ้บอยแล้วเล่นนี่ยังกับเป็นทหารเหมือนผู้อันเด้ เนาะอาย เป็นยังกับเป็นทหารถ้าเพิ่นผู้นี้
ลบเร็วเนาะ
คนหลบรอหลบรอใจดี
แขวยุลิมเดียวนี่สิมันร้อนออกเองหรือสิกูถอนให้
เจ้าบ้าเถอะ
เอาพี่น้องส่วนในลูกหลานแน่ครับจบบริบูรณ์กับที่ท่านเรืองสายแน่นดิสยามมณีมาสมโภชงานเจ้าพ่ออุปหาราชวงศ์ลาหานนามณีขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่านนะครับคณะผู้นำชุมชนนะครับพร้อมทั้งพี่น้องชาวละหานนาทุกครอบครัวที่เมตตาให้โอกาสแล้วก็ดูแลลูกหลานอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงครับการแสดงมื้อนี้สิ่งใดบ่ถูกต้องคำบอกคำจาใดบ่สุภาพมองใดได้ล่วงเกินพี่น้องด้วยเจตนาหรือบ่เจตนาก็ดีสิบนิ้วของกระผมบอยศิริชัยพร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยขอกราบสมมากราบประทานอภัยพี่น้องทุกท่านครับบัดนี้ลูกหลานเสียมลาพาจากพี่น้องเดินทางไปทำการแสดงต่อวัดเจ้าหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บ้านโพ้นพระพุทธประดิษฐ์อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าไม่สิมีบุญวาสนาได้กลับขึ้นมารับใส่พี่น้องอีกในโอกาสต่อไปครับสุดท้ายขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาสถานที่บุญบารมีของเจ้าปู่ องค์เจ้าพ่ออุปหาดลบันดาลให้พี่น้องมิตรหมอแค้นแป้นหมอลำจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนค้าขายลำรวยทับมาค้าขึ้นจับหยังใบหยังให้เป็นเงินเป็นทองคอยมีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อสาธุครับเริ่มต้นจากผมก็แล้วกันครับสุดแท้แต่ดวงครับเอายับเข้ามาทอดเข้ามาหนา